ดูค่ะทุกคนเจอทะเลเต็มเลย สวยมากเลยค่ะทุกคน น่ารักมากเลย คนเที่ยวทะเลเยอะมากจากวันนี้คนสวยงามมากเลย ว้าว
And you saw the thrift.
เดินลัดเลาะรอบบ้านค่ะทุกคน นี่อากาศดีจ้ะ อากาศดีมากเลย คนก็เยอะ <laughs> หนีจากชายหาดนะ แล้วก็มาเที่ยวที่เงียบๆนะคะทุกคน แต่แถวนี้คนก็ยังเยอะอยู่ นะ เป็นบางจุดนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าชายหาดนี่คนเต็มหาดจนบ่มีหม่องจะ เอ่อเดินเลยนะจ๊ะ ตรงชายหาดเนาะ นักท่องเที่ยวเต็มเลย ทะเลค่ะทุกคนจ้ะ ทางเดิน สวยงามมากค่ะ มันน้ำตรงนี้จ้ะ ค่ะทุกคน นั่งนั่งสงสัยเนาะว่าต้นอีหยังนะจ๊ะเนี่ย อาจจะเป็นต้นหญ้าต้นดอกไม้ก็ได้เนาะ แต่ว่านั่งเด็ดขึ้นมาดมแล้ว นะคะ เด็ดขึ้นมาดมแล้ว มันคือต้นผักกระแยงเลย ผักกระแยงทะเลค่ะทุกคนจ้ะขึ้นเต็มเลย น้อยๆนั่นแม่นหมดเลยน้อยๆนั่นก็แม่นจ้ะ นางว่า นางว่าเป็นผักกระแยงทะเลเนี่ยเลยจ้ะดมแล้วมัน มันมันเหมือนมันมันเป็นคิ้วๆแม่จ้ะเป็นคือผักกระแยงนี่แหละคือผักกระแยงบ้านเฮาหั่นแหม่เอาไปแกงอ่อมใส่หอยแม่จ้า นางบ่เคยกินดอกแต่ว่า โอ้นางนางเคยกินอยู่ผักกระแยงบ้านเฮาแต่ว่าผักอันนี้นางบ่ทันได้เคยลองนะจ้ะเนาะ แต่ว่ากลิ่นเดียวกันเลยจ้ะทุกคน กินคือผักกระแยงเลย สู้จะให้นางลงไปอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว คลื่นวันนี้เล็กนะคะนี่ โอ้ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกลูกแล้วค่ะ